Matichon Podcast.
Matichon Podcast เมืองจมบาดาล ห้า แห่งในโลกที่มีอยู่จริง โดยพลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก หายนะจากฝนตกหนัก เกิดกระแสน้ำพัดแรงเชี่ยวกรากลงมาจากที่สูง เข้าท่วมอำเภอหาดใหญ่ และอีก แปด จังหวัดภาคใต้ น่าสะพรึงยิ่งนัก อำเภอหาดใหญ่เคยเผชิญกับความเสียหายอย่างหนัก ตั้งแต่ครั้งปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล่าสุดคือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำท่วมใหญ่ที่อำเภอหาดใหญ่ เกิดขึ้นประมาณทุก สิบถึงสิบสอง ปี อำเภอหาดใหญ่เป็นพื้นที่ราบต่ำ คล้ายชามอ่าง และปริมาณน้ำฝนที่เกินศักยภาพการระบายของคลอง เหตุการณ์ล่าสุด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุนแรงในระดับวิกฤตสูงสุด และมีรายงานว่า เป็นปรากฏการณ์ฝนที่ตกหนักสุดในรอบ สามร้อย ปี ปริมาณฝนที่สูงกว่าความสามารถของระบบระบายน้ำที่มีอยู่เดิม ปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักผิดปกติ โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่ ที่วัดปริมาณฝนสูงสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ สามร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปริมาณฝนตกหนักในรอบ สามร้อย ปี ตามหลักสถิติอุทกวิทยา หมายถึงปริมาณฝนที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก นักวิชาการเรียกว่า เป็นเหตุการณ์ฝนสุดขั้วหรือ Extreme Rainfall วัดปริมาณฝนสะสม สาม วันย้อนหลัง คือ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน วัดได้สูงสุดถึง หกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งสูงกว่าปริมาณฝนสะสมที่เคยเกิดขึ้นในเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้ระบบระบายน้ำและพื้นที่รับน้ำไม่สามารถรองรับได้ทัน มีงานต้องทำอีกมหาศาลสำหรับการฟื้นคืนสภาพเมืองที่คึกคัก มีชีวิตชีวา มีสีสัน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ ชีวิต จิตใจ และรวมถึงคำถามว่าจะลดและป้องกันภัยพิบัติสำหรับเมืองนี้อย่างไร ผู้เขียนชวนไปย้อนอดีตไกลโพ้นนับพันปี ในกรณีบางเมือง บางพื้นที่ของโลกที่จมหายไปในท้องทะเล เป็นเมืองใต้บาดาล ซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่าเกิดขึ้นจริงจากภัยธรรมชาติรุนแรงสุดขั้ว ขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อำเภอหาดใหญ่ ในบันทึกประวัติศาสตร์ เมืองในตำนานหลายแห่งเช่น แอตแลนติส ทวารกา และโทนิส เฮราคลีออน ล้วนดึงดูดความสนใจของนักวิชาการ นักโบราณคดี และนักเล่าเรื่อง สถานที่ในตำนานเหล่านี้ ซึ่งมักเต็มไปด้วยตำนานและนิทานพื้นบ้าน เรื่องเมืองใต้บาดาลในตำราโบราณ ในตำนานและเรื่องเล่าปากต่อปาก การแสวงหาเพื่อค้นหาซากโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำเหล่านี้ บ้างก็ปรากฏในคำสอนทางศาสนา โยงยึดไปถึงเรื่องความดีบุญบาป หากแต่คนกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อ พร้อมทั้งต้องการพิสูจน์เรื่องเมืองใต้บาดาล ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีล่าสุด ที่มีบทบาทสำคัญในการต่อจิ๊กซอว์ของโลกที่สาบสูญเหล่านี้เข้าด้วยกัน เครื่องมือที่ทำงานใต้น้ำลึกยอดเยี่ยม เช่น โซน่าสแกนด้านข้าง เปรียบเสมือนรังสี X ใต้น้ำ เทคโนโลยีนี้ส่งคลื่นเสียงผ่านพื้นทะเล เผยให้เห็นแผนที่โครงสร้างที่ซ่อนอยู่อย่างละเอียด ลองนึกภาพการมองทะลุเกลียวคลื่น เผยให้เห็นโครงร่างที่ถูกลืมเลือนของกำแพงเมือง ศาสนสถาน และตลาดที่คึกคัก ยานพาหนะควบคุมระยะไกลหรือ อาร์ โอ วี เป็นโดรนหุ่นยนต์ที่คล่องแคล่วเหล่านี้จะดำดิ่งสู่ความมืดมิดใต้ทะเล บันทึกวิดีโอ ความละเอียดสูง อาร์ โอ วี มีกล้องพร้อมไฟส่องสว่างโลกอันเงียบงันที่เต็มไปด้วยความลับโบราณ การสำรวจได้เปิดเผยร่องรอยอันน่าค้นหา ทั้งโบราณวัตถุ สิ่งก่อสร้าง และซากปรักหักพัง ที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมอันรุ่งเรือง ซึ่งถูกฝังอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรที่สูญหายไปอย่างลึกลับนักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดีที่ทุ่มเทกับเรื่องเมืองใต้บาดาลที่จมหายไปในทะเล นำผลงานมาบอกกล่าวชาวโลกอย่างน่าตื่นเต้น ชุมชนใต้น้ำทั้งห้าแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์และเบาะแสของสิ่งมีชีวิตในยุคโบราณ ถอดความบางส่วนเรียบเรียงจาก Five Ancient Cities That Are Now Underwater โดย Dave Roos นครแอตแลนติสที่สาบสูญไปอาจเป็นตำนาน แต่การค้นพบทางโบราณคดีอันน่าทึ่งที่สุดบางส่วนในศตวรรษที่ ยี่สิบ กลับถูกค้นพบใต้น้ำ เมืองและชุมชนโบราณทั้งห้าแห่งนี้ จมลงสู่ก้นทะเลจากแผ่นดินไหว หรือถูกคลื่นยักษ์ซัดกลืนกิน เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่า และสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่มีอายุนับร้อยหรือหลายพันปี หนึ่ง โทนิส เฮราคลีออน เป็นเวลากว่า สองพัน ปีแล้วที่เมืองในตำนานของอียิปต์ถูกฝังอยู่ใต้ผืนทรายและทะเล ณ ปากแม่น้ำไนล์ ชาวกรีกตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเฮราคลีออน ตามชื่อวีรบุรุษในตำนานเฮราคลิส และชาวอียิปต์เรียกเมืองนี้ว่าโทนิส ในสมัยราชวงศ์ทอเลมีโทนิส เฮราคลีออน เป็นท่าเรือสำหรับเรือกรีกทุกลำที่เดินทางไปยังอียิปต์และเป็นที่ตั้งของวิหารอามุนอันงดงาม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฟาโรห์แห่งทอเลมีได้รับอำนาจศักดิ์สิทธิ์ นักประวัติศาสตร์เฮโรโดตัส ศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสตกาล ได้เขียนถึงความยิ่งใหญ่ของโทนิสเฮราคลีออน และนักภูมิศาสตร์สตราโบ ศตวรรษที่ หนึ่ง ก่อนคริสตกาล ได้อ้างอิงถึงตำแหน่งที่ตั้งโบราณของเมืองนี้ แต่เมืองที่เคยยิ่งใหญ่อลังการและวิหารต่างๆของเมือง ก็ดูเหมือนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ต่อมาในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ทีมนักโบราณคดีใต้น้ำที่นำโดยแฟรงก์ กอดิโอ ได้ไขปริศนาที่นักโบราณคดีด้วยกันมานานนับพันปี ทีมของเขาตรวจพบสิ่งผิดปกติที่อยู่ห่างจากชายฝั่งอียิปต์กว่า สี่ ไมล์ ซึ่งครอบคลุมพื้นทะเลเกือบหนึ่งตารางไมล์ โดยใช้เครื่องสแกนและโซนาร์ ตอนที่เราดำน้ำที่นั่นครั้งแรก เราเห็นแต่ทราย เพราะไม่มีอะไรให้ดู ทุกอย่างถูกฝังอยู่ใต้ตะกอน ก็อดดิโอกล่าว ทันทีที่ทีมงานเริ่มขุดค้น ก็พบเจอกับการค้นพบทางโบราณคดีอันน่าทึ่ง ที่ซ่อนอยู่ในน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอันขุ่นมัวนั้น มีรูปปั้นหินแกรนิตสีแดงขนาดมหึมาสององค์ ของกษัตริย์และราชินีราชวงศ์ทอเลมี แต่ละองค์สูง สิบห้า ฟุต และหนักหลายตัน การค้นพบอันล้ำค่าที่สุดของกอดดิโอคือศิลาจารึกหินแกรนิตสีดำที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ประดับด้วยอักษรเฮียโรกลิฟิก วัตถุสูง หก ฟุตชิ้นนี้มีพระราชกฤษฎีกาจากฟาโรห์เนกทาเนโบที่หนึ่ง ซึ่งมีอายุย้อนไปถึง สามร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล การสำรวจใต้ท้องทะเลอย่างต่อเนื่องมากกว่า สอง ทศวรรษ พบว่า พื้นที่ที่โทนิสเฮราคลีออนมีวิหารสองแห่ง มีรูปปั้นเทพเจ้าอียิปต์ที่ใหญ่ที่สุด วัตถุสำริดนับไม่ถ้วน และเรืออับปางกว่า หนึ่งร้อย ลำ ซึ่งบางลำมีอายุย้อนไปถึงสมัยที่เมืองนี้ถูกทำลายอย่างรุนแรง โทนิสเฮราคลีออน สร้างขึ้นบนดินเหนียวบริเวณปากแม่น้ำไนล์ จึงมีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวเป็นพิเศษ ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล เมืองนี้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ตามมาด้วยคลื่นสึนามิ ระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว รากฐานของเมืองพังทลายลง เนื่องจากดินเหลวเป็นของเหลว คลื่นแรงซัดเมืองทั้งเมืองลงสู่ทะเล ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เมืองและอนุสรณ์สถานทั้งหมดก็จมลงไป เจ็ด เมตร และทะเลก็ท่วมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาประเมินว่ามีการค้นเมืองที่ถูกฝังไว้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สอง พอร์ตรอยัล ในช่วงที่ความมั่งคั่งและความเสื่อมโทรมถึงขีดสุด พอร์ตรอยัล ประเทศจาเมกา ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เมืองท่าของอังกฤษแห่งนี้เคยเป็นท่าเรือที่พลุกพล่านที่สุดในแถบทะเลแคริบเบียน และเป็นสนามเด็กเล่นในเขตร้อนอันเลื่องชื่อที่เหล่าพ่อค้าผู้มั่งคั่งได้พบปะกับโจรสลัดและโสเภณี เจ็ด มิถุนายน พศ สองพันส องร้อยสามสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที เมืองพอร์ตรอยัลเกิดแผ่นดินไหว และคลื่นสึนามิครั้งใหญ่ ส่งผลให้พื้นที่สองในสามของเมืองที่เคยระยิบระยับแห่งนี้จมอยู่ใต้ท้องทะเล ก่อนการล่มสลาย พอร์ตรอยัลมีผู้อยู่อาศัยประมาณ เจ็ดพัน คน รวมถึงทาส สองพันห้าร้อย คน พลเมืองผู้มั่งคั่งที่สุดอาศัยอยู่ในบ้านอิฐอันโออาและสนุกสนานกันตามห้องเล่นบิลเลียด ร้านเหล้า และซ่องโสเภณี ชาวอังกฤษยึดพอร์ตรอยัลจากสเปนในปีคศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า และในอีก สี่สิบ ปีต่อมา ที่นี่ได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในโลกใหม่ ความมั่งคั่งของพอร์ตรอยัลมาจากการค้าทาส น้ำตาล และวัตถุดิบอื่นๆ การปล้นสะดมก็เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในทะเลแคริบเบียนเช่นกัน ราชบัลลังก์อังกฤษได้ทำสัญญากับโจรสลัดเพื่อปล้นเรือสินค้าของฝรั่งเศส สเปน และเนเธอร์แลนด์ และแบ่งทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ ตามคำกล่าวของบาทหลวงนิกายแองกิกัน การทำลายเมืองของพอร์ตรอยัลเป็นการลงโทษจากสวรรค์สำหรับผู้คนที่เสื่อมทรามและไร้ศีลธรรมที่สุด มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพัน คน ระหว่างแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิครั้งแรก และคาดว่ามีผู้เสียชีวิตอีกประมาณ สามพัน คนในเวลาต่อมา จากอาการบาดเจ็บและโรคภัยไข้เจ็บ การขุดค้นทางโบราณคดีใต้น้ำของพอร์ตรอยัลเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอ็ดวินและแมเรียนลิงค์ค้นพบนาฬิกาพกอายุหลายศตวรรษ ซึ่งหยุดเดินเวลา สิบเอ็ดจุดสี่สาม นาฬิกาพอดี ซากปรักหักพังใต้น้ำได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเยี่ยม และช่วยให้นักโบราณคดีเห็นภาพชีวิตประจำวันในศตวรรษที่ สิบเจ็ด อย่างละเอียด ในปี สองพันยี่สิบห้า พอร์ตรอยัลได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก สาม อัตลิดยัม เป็นแหล่งโบราณคดียุคหินใหม่ที่ถูกค้นพบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในบริเวณน้ำตื้นชายฝั่งใกล้เมืองไฮฟา ประเทศอิสราเอล โดยเป็นแหล่งโบราณคดีที่กลุ่มคนตั้งถิ่นฐานครั้งแรกเมื่อประมาณ หกพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ถือเป็นแหล่งโบราณคดีใต้น้ำที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบมา ชาวเมืองอัตลิดยัมเป็นชาวนาและชาวประมง อาศัยอยู่ในผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ พวกเขาปลูกข้าวสาลีและเลี้ยงสัตว์ในทุ่งหญ้า พวกเขายังขุดบ่อน้ำลึกที่บุด้วยหิน เพื่อเข้าถึงแหล่งน้ำใต้ดินที่ลึกกว่า สามสิบ ฟุต นักโบราณคดีได้ค้นพบโบราณวัตถุจากหินเหล็กไฟหลายพันชิ้นที่อัตลิกยัม ซึ่งรวมถึงใบเคียว หัวลูกศรและมีด หนึ่งในการค้นพบที่น่าสนใจที่สุดที่อัตลิกยัมคือ วงกลมของหินขนาดใหญ่ตั้งตรง ซึ่งนักโบราณคดีบางคนเปรียบเทียบว่าคล้ายกับสโตนเฮนจ์ หินเหล่านี้ล้อมรอบน้ำพุธรรมชาติ และอาจใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา เช่น เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กลางแจ้งที่ชาวนาในสมัยโบราณนำมาถวาย เพื่อแลกกับผลผลิตทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ อาร์ตลิดยัมถูกทิ้งร้างประมาณ หกร้อย ปี หลังจากการตั้งถิ่นฐานครั้งแรก ในที่สุดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่รุกล้ำเข้ามาก็กลืนหมู่บ้านนี้ลงไป จมอยู่ใต้น้ำลึก สามสิบ ฟุต สี่ ปาฟโลเปตรี ในน่านน้ำชายฝั่งที่ใสสะอาด นอกชายฝั่งเพโลพอนนิสทางตอนใต้ของกรีซ เป็นที่ตั้งของซากเมืองโบราณที่นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่าเป็นเมืองจมอยู่ใต้น้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แหล่งโบราณคดียุคสำริดที่เรียกว่าปาฟโลเปตรี ถูกครอบครองระหว่าง สองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล เป็นศตวรรษก่อนยุคกรีกคลาสสิก การตั้งถิ่นฐานดั้งเดิมจากอัตลิกยัม ดูเหมือนจะเป็นเมืองที่ถูกวางผังไว้ที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบใต้น้ำ ปาโปลเปตรีถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ และเพิ่งได้รับการขุดค้นอย่างสมบูรณ์เมื่อไม่นานมานี้ เผยให้เห็นเครือข่ายถนนปูหิน สุสานที่ขุดจากหิน และอาคารประกอบพิธีกรรมที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า เหตุใดเมืองปาโบลเปตรีจึงจมลงใต้น้ำเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล แต่น่าจะเป็นผลมาจากแผ่นดินไหวและการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้จมอยู่ใต้น้ำลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า ฟุต ห้า ไบแอร์ น้ำพุร้อนไบแอร์ โบราณซึ่งได้รับการขนานนามว่า เป็นลาสเวกัสของจักรวรรดิโรมัน เคยเป็นสถานที่พักผ่อนของชนชั้นสูงชาวโรมันในศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาล ปัจจุบันเมืองตากอากาศที่จมอยู่ใต้น้ำนอกชายฝั่งเมืองเนเปิล เป็นแหล่งโบราณคดีใต้น้ำไม่กี่แห่งที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม เมืองไบแอร์อยู่ไม่ไกลจากภูเขาไฟวิซูเวียส ซึ่งเป็นเขตน้ำพุร้อนที่ยังครุกรุ่นอยู่ ภายในปล่องภูเขาไฟที่พังทลาย เมืองไบแอร์ไม่ได้ถูกแผ่นดินไหวรุนแรงถล่ม แต่ถูกน้ำทะเลกลืนกินอย่างช้าๆ ประเทศเนเธอร์แลนด์คือดินแดนของนักสู้ภัยจากน้ำที่โลกยกย่อง คนไทยที่ร่ำเรียนมามีประสบการณ์เก่ง รวมทั้งชุมชนชาวเมืองก็พร้อมจะทำงานเพื่อแก้ไขป้องกันบรรเทาภัยพิบัติให้ชาวอำเภอหาดใหญ่ หมดตัวเจ็บช้ำเสียหายเสียชีวิตมามากเกินพอแล้ว
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ